กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Store Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม 15 วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight ครับ ก็อยู่กับเกมอะไรวะ อนิเมะนะครับ RNG TD นะครับ ก็เป็นเกมใหม่นะครับ ก็เป็นเกมแนว Tower Defense ที่แหวกแนวดีนะ เกมอื่นมันจะเล่นไปจบด่านก็ออกใช่ไหม แต่นี่ไม่ใช่ครับ ไอ้นี่เราสุ่มนะครับ เป็นสุ่มแบบ Soul Link นะครับ ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสออก1ใน 60,000 1ใน 20,000ไอ้2เนี่ย มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราได้ตัวละครดีๆใช่ไหมครับ มันก็เอามาลงตรงนี้ได้นะครับ ลงตรงนี้ได้ ซึ่งเมื่อเรามีตัวดีๆมันลงนะครับ Tower Defense เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ด่าน 3-6 นะครับ ซึ่งผมเล่นมาได้ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ ก็เป็นเกมที่เล่นแก้เซ็งนะครับ เล่นแก้เซ็งโอเคอยู่นะ เล่นแก้เซ็งเพราะว่าเผื่อบางคนเล่นเกมไอ้ Tower ไอ้เล่นเกม Simulator แล้วก็ปล่อยเปิดไข่นะครับ เบื่อเบื่อเซ็งๆไม่มีอะไรทำเหมือนผมหมดเอ้ยมาเจอเกมนี้นะครับ ก็ได้จากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะ เห็นเขาเล่นอยู่ก็โอเคนะ น่าสนใจดี เฮ้ย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมได้ตัวอะไรที่ดีกว่าที่ผมตั้งค่าไว้ เดี๋ยวอธิบายนะโอ้โห3 ล้านเลย อะไรวะเนี่ย ผมตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้มีแอนิเมชันนะครับ ถ้าสุ่มได้เกิน 100,000นะครับ ถ้าผมไม่ตั้งนะครับ เริ่มต้นมันจะอยู่ที่ 10,000ป่ะ 1,000ป่ะ 1,000 ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันจะมาบ่อยมากครับ มันจะมาบ่อยมาก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกจนน่ารำคาญนะครับ ก็เลย เนี่ย มาอีกแล้วเห็นป่ะ แต่มันไม่เยอะนะครับ มันไม่เยอะ <coughs> แต่ภาพสวยนะ เนี่ย เยอะป่ะ เฮ้ย 7,500ก็โอเคอยู่นะ 7,500 7,000 เอ้ามาอีกแล้วคือเห็นป่ะ มันควร เฮ้ย ฉากนี้ น่าจะเป็นตัวดีนะเนี่ย เท่าไหร่ โอ้ย 7,500โอ้ยพอปิดต้องปิดก่อน ผมตั้งไว้ <coughs> 100,000นะครับ 200,000ไปเลย 300,000 500,000ไปเลย 500,000ไปเลย 300,000ดีกว่า เพราะว่า 30 แสน เฮ้ย100,000ก่อนดิ เพราะว่าตัว ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าถ้าน้องตั้งสูงนะครับอย่างเช่นน้องตั้ง300,000เนี่ยตั้ง100,000นะครับตัวละครที่ต่ำกว่า100,000น่ะมันจะลบทิ้งอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งผมอ่ะยังใช้ตัว150,000อยู่ถ้าได้ตัวละครมานะครับน้องก็มากดใส่นะครับตัวนี้ 150,000ตัวนี้40,000โอเคเปลี่ยนเอา150,000ใส่ ก็จะเป็นลูฟี่นะครับ DPS ก็จะดีนะครับ200,000 2อุ้ย อะไรมา โอ้ยด่านใหม่โอเคเดี๋ยวอธิบายนะครับก็คือในกระเป๋านะมันจะมี1คือฮีโร่นะครับเอาไว้วางตามช่องนะครับไว้วางตามช่องนี่ไว้วางตามช่องนะครับ2นะครับก็คือฐานนะครับฐานอัน2คือฐานนะครับก็คือจุด spawn บอสมอนนะครับอัน3คือจุด เขาเรียกว่าไงนะจุดบ้านเรานะครับซึ่งมันจะมีเลือดนะครับเท่าไหร่ยิ่งเยอะเลือดยิ่งเยอะนะครับพอเลือดเยอะเราก็จะถึกไงครับนะ ส่วน portal นะครับก็จะได้ตังค์นะครับได้ตังค์แต่ไม่รู้ว่าได้ตังค์ยังไง300ก็เนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยน portal เราก็เลือกที่ portal นะครับมีระบบอัปเกรดนะครับอัปเกรดใช้เงินนะครับอัปเกรดไปก็ได้อัปเกรดไปนะครับนี่เรามีเงินเยอะอยู่แล้ว7ล้าน Enchant Buff ก็ได้นะครับนี่ Enchant Buff ใช้เงินเยอะนะครับอันนี้ไว้ก่อนเรื่อง Enchant แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับกด Replace แต่ผมมีอันเดียวนะครับแต่เมื่อกี้ผมได้อันใหม่มา อ่านนะครับผมได้อันใหม่มา300,000นะครับผมเปลี่ยนเป็น300,000ผมเปลี่ยนเป็น3ล้าน ผมได้มา3ล้านเมื่อกี้ก่อนขึ้นก่อนอัดคลิป นะครับก็เลือด40,000นะครับจาก 7,000นะครับขึ้นเป็น 47,000นะครับกดใส่นะครับอีกกด equip ใส่ปุ๊บนี่เลือดผมมันเป็น140,000นะ 140,000 <coughs> เฮ้ยของ drop มันมีของแจกเรื่อยๆนะครับเกมนี้ไม่ต้องเติมก็เฮ้ย ยังไม่ได้เก็บของเลยอ๋อยังอยู่ เกมนี้ไม่ต้องเติมก็เล่นได้นะครับเป็นแบบ AFK นะครับเกมแนว Tower Defense คุณต้องวางตัวใหม่ทุกๆเริ่มเกมแต่นี่ไม่ต้องเริ่มไม่ต้องเริ่มใหม่ไม่ต้องวางใหม่ก็เล่นเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีวางตัวเพิ่มได้ครับวางตัวเพิ่มได้ยิ่งด่านสูงๆก็วางตัวเพิ่มได้เขาบอกว่ามีคนเขาบอกว่าตัวเนี้ย stun ได้เดี๋ยวลองก่อนว่า stun จริงเปล่านะครับ อ้าวเสือกตายไอ้เหี้ย ไอตัวกากไปก่อนไอตัวกากขอดูก่อนขอดูก่อน มึงแรงไป เราสุ่มตัวได้เก่งๆอ่ะมัน <coughs> โอ้มันแรงไปเนี่ยลองปรับลาดดูดิเผื่อมันจะตีตัวหลังแล้วตัวหลังมันไม่ตาย ผู้ตายหมดเลยเขาบอกว่าตัวนี้น่าจะ stun นะแต่ไม่มีบอกเลยว่ามัน stun ได้ แปลกเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันข้อมูล ก็ประมาณนั้นนะครับก็เล่นเพลินๆเซ็งๆนะครับเล่นแก้เซ็งสนุกดี เพราะว่า Tower Defense เราต้องลงด่านเล่นผ่านด่านปุ๊บอ่ะเปลี่ยนด่านอันนี้ไม่ต้องครับมายืน AFK นะครับโซลิงนะครับเราถ้าเราเสพติดเราชอบเกมแนวTower Defense เกมนี้โอเคนะเกมนี้โอเคเลย Tower Defense นี่ผ่านด่านแล้วนะครับต่อไปเป็นเขา20คืออะไรครับ20เฮ้ยเอามาตีตัวแรกเลย เอาตัวนี้เปลี่ยนก่อน เปลี่ยน โดฟาเฮ้ยโดฟาอยู่ตัวแรกเฮ้ยอะไรมา เฮ้ยฉากธรรมดาโอ้3 ล้าน ซ้ำ ขอดีๆหน่อยดี แล้วก็เอาตัวแรกนะครับเปลี่ยนเป็นน้องไอ้นี่ ไอ้มันชื่ออะไรวะไอ้เอาที่ดอกเดียวตาย โอ้ <coughs> ต้องเก็บนะครับ เขาบอกว่ามันดีโอเค มานี้ ใส่ตัวกาก เพราะข้างหลังผมแน่นอยู่แล้วข้างหลังอ่ะสบายสบายนี่ลูฟี่2ตัวอยู่ ไหนดูดิ ตายดูดิคือมันเล่นง่ายนะครับมันเล่นง่าย อย่าลืมด้วยนะครับอย่าลืมอัปเกรดด้วยนะ lucky เนี่ยบวกเยอะนะครับ lucky อัพไปด้วยนะ lucky คืออะไรครับเมื่อสุ่มนะครับจำนวนตาม roll นะครับเนี่ยมันจะเป็น lucky คูณ2นะครับเนี่ยนับ1 2 3ไอ้นี่กี่ครั้งนะทุกๆ12ครั้งทุกๆ13ครั้งนะครับก็จะติด lucky คูณ2นะ ยิ่งอัพไปหน่อยก็ดีนะครับมันจะได้ติด lucky บ่อยๆ <coughs> นะ นี่เฮ้ยนี่ stun นี่ของจริงของจริงมัน stun มัน stun นี่อันนี้สำคัญเลยสำคัญเลยมัน stun เนี่ยเดี๋ยวดูนะอ้าวจะตายหมดเลย ก็โอเคนะโอเค แต่ตัวละครผมไม่มาเลยอะผมตั้งสูงไปใช่ไหมเนี่ย100,000เองนะ ไม่โผล่เลยเหรอ แค่40,000เลยเนี่ยเก่งสุด โอ้กากจริงๆ 40,000กระเป๋าเต็มแล้วต้องมานั่งลบอีก <coughs> ลบให้หมด อันนี้เก็บไว้เผื่อต้องใช้ พอยิ่งเล่นไปมันจะแยกหลายทางนะครับอนาคตมันจะแยก2ทางนะครับ เผื่อเราต้อง stun แบบเอาไว้ stun บอสอย่างเงี้ยต้องวางแผนดีๆนะ เกมนี้เราไปดูบ้านคนอื่นก็ได้นะครับไปดูบ้านคนอื่นออกไปดูบ้านคนอื่นว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วนี่เราไปดูบ้านคนอื่นก็ได้ผมเล่นอยู่กับใครก็ไม่รู้นี่ โอ้สุ่มไปกี่โลเนี่ยผมเพิ่งสุ่ม700เขาสุ่มไป 20,000 แล้ว โอ้ ว้าสีแดง นี่มีบัฟด้วย เย้เคดูดิ โอ้เลือด 700M ดอกเดียวหายนี่คิริโตะแแต่ละตัว ตัวลักกี้ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ1 ใน 5 ล้าน ใครได้อ่ะ อ๋อเขาได้1 ใน 5 ล้าน แหม โหดโหด ระดับ legend ไม่รู้เกมนี้มีกี่ระดับนะเพราะว่ามันไม่มีวิกิบอก นะครับไม่มีวิกิบอกว่า เยอะสุดเท่าไหร่ แต่ไม่มีบอก ผมเล่นฟรีๆนะก็ไม่ได้เติมนะครับก็แค่มารีวิวให้ดูนะครับเกมมัน น่าเล่นดี สำหรับคนที่แบบว่าว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำก็มาลองเล่นเกมนี้เล่นๆนะครับเล่นๆไม่ได้แบบว่าให้แบบเอ้ยน้องพี่ผมต้อง ID หลักมาเล่นไหมน้องสมัคร ID ใหม่มาเล่นก็ได้ค่าเวลานะครับเพราะว่าเกมผมก็ยืนเปิดไข่อยู่ก็เลยแบบ มาเล่นเกมนี้ก็สนุกดีนะมันไม่ต้องเติมก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเติมอ่ะนะครับก็อย่างว่า pay to win นะครับ lucky นะครับเห็นป่ะมันจะมี game pass นะครับบวก lucky บวก VP ได้ตังค์เยอะขึ้น lucky 2เท่านะครับแล้วก็ drop น้ำยามากยิ่งขึ้นนะครับ reroll นะครับเร็ว2เท่าคือสุ่มเร็วมากนะครับ2เท่าแล้วก็มี magic reroll นะครับก็คือ ยิ่งพอ roll ถึงจุดหนึ่งนะครับมันจะเป็น magic นะครับไม่รู้ว่าคูณเท่าไหร่น่าจะคูณ5 <coughs> ก็ มันก็อย่างว่าแหละถ้าเปมันก็เล่นง่ายเปมันก็ออกง่ายครับแต่เราเล่นชิวๆครับไปเรื่อยๆไม่ซีเรียส เกมมันเพลินๆจุดแข็งของมันคือภาพมันสวยนะครับภาพมันสวยเห็นปะภาพมันได้นะครับภาพมันได้ กับเกมที่เป็นระดับ เกมระดับเนี้ยไม่มีอะไรมากปล่อย AFK ไปเรื่อยๆนะครับสุ่มตัวเผื่อได้ตัวสีแดงนะครับเนี่ยเห็นผมเห็นสีแดงนะแต่ไม่เคยเห็นสีอื่นมีสีมากกว่าแดงหรือเปล่า อุ้ยแดงยังโผล่ยากเลยเห็นปะ ไม่โผล่แล้วแดงโผล่แดงยังโผล่ยากเลย ระดับสีแดงอะแดงยังโผล่ยากเลยครับ <coughs> เฮ้ยมีตังหลัก B แล้วว่ะ up เฮ้ย 5B โอ้ไม่ไหวแล้ว อุ้ยตังหลัก M แล้วอย่างนี้ต้องสุ่ม pass แล้วแหละ ตัวลูฟี่ผมเก่งสุด ลองดิ up level โอ้40 ล้าน up ไป ถึงขั้น โอ้100 ล้านเลยอะ enchant เท่าไหร่โอ้130B แล้วถ้าตัวเนี้ย อุ้ย enchant 2B damage มาเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยแต่ถ้า enchant ตัวเนี้ยมันใช้เงินน้อยกว่า มันใช้เงินน้อยกว่า ก็น่าจะดีนะ แต่ตัวนี้อ่ะ อุ้ย 14M เอง เออ enchant เล่น อะไรอะ damage 2ครับ damage same same name อะไรอะ มันคือยังไงอะ เฮ้ยสีม่วงคืออะไรอะ อ๋อ อ๋อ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  อ๋อถ้าดีที่สุดมันก็จะบอกอ๋อนี่ไง อ๋อ damage ดีสุดคือสีแดงโอ้โห 1,000% speed คือ attack speed สีม่วงคือ10สีแดงคือ30 vision คือระยะ นะครับแล้วมงกุฎคืออะไรอ่ะอ๋อมงกุฎคือโอ้ ถ้าได้มงกุฎ damage 500ระยะโอ้โห เฮ้ย นี่ โอ้แต่อัพยิ่งอัพยิ่งใช้เยอะอ่ะ ไม่เหมาะสำหรับปั้นแรกๆนะ <coughs> ปั้นแรกๆไม่เหมาะ เฮ้ยก็สนุกดีนะก็สนุกดีมีการสุ่มด้วยมีการสุ่มด้วยแต่พี่คงยังไม่สุ่มกับตัวพวกนี้นะ รอให้มันเป็นสีดีๆกว่านี้ก่อน เพราะว่าหนึ่งในแสนไม่น่านะเราเอาแบบ1 ใน 500,000ค่อยลงทุนดีไหมเพราะว่าไอ้นี่ยังบอกว่า1 ในล้าน legend 1 ใน 850,000ฮะ 850,000ยังขึ้น legend แล้วเหรอ อ่ะเฮียมันได้2ตัวเฮ้ยมึงดวงดีไปปะเนี่ย1 ใน 5 ล้าน2ตัว โปรโคตรโปร เฮ้ยเอาแล้วทำไมผมได้ 85,000 85,000โอ้ 85,000 70,000นะ 70,000ก่อน ไม่ 80,000มาเต็มเลยแต่ผมไม่ได้ตัว เฮ้ย อะไรอ่ะ6 ล้าน เออเฮียมัน spoil มาก่อนเนี่ยผมได้6 ล้าน <coughs> 6 ล้านมันคือฐานเหรอ ไม่ใช่ คืออะไรอ่ะ จุด spawn เหรอ ว้าวอะไรนี่ ดูความสามารถดิ <coughs> บวกเงิน500เอานะเอามาเอาเงินมา up level หน่อย30 ล้าน90ไปเลยเราต้องการตังค์โอ้ ไม่มีตังค์เฮ้ยเพลินดีนะ ใครก็มาลองเล่นตามได้นะครับสนุกดีสนุกดีไว้เล่นแก้เซ็งยังไงถ้าน้องรู้สึกชอบหรือว่าได้อะไรดีๆก็มาขิงไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับเพราะว่าเกมนี้ก็เล่นแก้เซ็งได้นะครับไม่รู้ว่าเกมมันจะอัปเดตบ่อยๆหรือเปล่าแต่ก็ ไปได้เรื่อยๆนะมันก็สนุกดีนะครับมันก็สนุกเพลินๆดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
ทูตสวรรค์จะมารับลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อน ปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วม